สวัสดีค่ะ จอยจาก HMSTHAILAND ค่ะ วันนี้จอยจะมาตอบคำถามยอดฮิต ที่สายขี่หลายคนชอบถามกันว่า กล้องติดหมวกมอเตอร์ไซค์มี GPS ไหม คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้กล้องติดหมวกไม่ได้มีไว้แค่ถ่ายวิว หรือเก็บภาพตอนทัวร์อีกต่อไป แต่เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัย และหลักฐานเวลาเกิดเหตุไม่คาดคิดด้วยค่ะ โดยทั่วไปกล้องติดหมวกมอเตอร์ไซค์หรือ Helmet Camera คือกล้องขนาดเล็กที่ติดไว้บนหมวกกันน็อก เพื่อบันทึกภาพจากมุมมองของผู้ขับขี่แบบเรียลไทม์ได้ภาพสมจริงมากๆเหมาะกับสายขี่ทางไกล หรือสายลุยสุดๆ แต่กล้องที่มี GPS ในตัวจะเจ๋งกว่านั้นค่ะ เพราะมันสามารถบันทึกพิกัดหรือ location ลงในไฟล์วิดีโอ แสดงความเร็วจริงระหว่างขี่ ฟังก์ชันนี้ช่วยให้คุณตรวจสอบเส้นทางย้อนหลังได้จริง ใช้เป็นหลักฐานเวลามีเหตุการณ์ต่างๆ และยังช่วยให้สายทัวร์สามารถเก็บ log การเดินทางแบบมืออาชีพได้ด้วย แล้วทุกกล้องมี GPS ไหม คำตอบคือ ไม่ทุกตัวค่ะ รุ่นที่เล็กมากๆ หรือเน้นน้ำหนักเบาอาจจะไม่มี GPS แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อสายขี่จริง อย่างของ Mio แบรนด์ผู้เชี่ยวชาญกล้องยานยนต์จากไต้หวัน จะมีรุ่นที่มาพร้อม GPS ในตัวเลยค่ะ จอยขอแนะนำสองรุ่นยอดนิยมจาก Mio ค่ะ หนึ่ง Mio เอ็ม พี สามสิบ GPS กล้องติดหมวกกันน็อกระดับมือโปร ความละเอียด สอง เค เอช ดี อาร์ มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก องศา มี GPS ในตัว บันทึกพิกัดและความเร็วแบบเรียลไทม์ กันน้ำฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด มี wifi แถมมีไฟ แอล อี ดี แล้วระบบสั่นเตือนสถานะ ติดตั้งง่ายด้วยเทป สาม เอ็ม ที่หมวกค่ะ สอง Mio เอ็ม แปดสองศูนย์ ดับเบิลยู ดี กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์หน้าหลัง Full HD หกสิบ เอฟ พี เอส ใช้เซ็นเซอร์ Sony Starvis พร้อม GPS ในตัว บันทึกพิกัดและความเร็วอัตโนมัติ เดินไฟตรงจากรถ มี Parking Mode และกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด รับประกันถึง สาม ปี พร้อมบริการติดตั้งโดยทีมช่าง HMSTHAILAND ค่ะ สรุปนะคะ กล้องติดหมวกมอเตอร์ไซค์บางรุ่นมี GPS และมันเป็นฟีเจอร์ที่คุ้มค่ามาก เพราะช่วยให้คุณรู้ทั้งเส้นทาง ความเร็ว และพิกัดชัดเจน ถ้าคุณต้องการแบบติดหมวก แนะนำรุ่น Mio เอ็ม พี สามสิบ GPS แต่ถ้าอยากได้แบบติดตัวรถหน้าหลังถาวร จอยแนะนำ Mio เอ็ม แปดสองศูนย์ ดับเบิลยู ดี ค่ะ สนใจติดตั้งหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
HMSTHAILAND เราคือผู้ให้บริการครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นกล่อง HMS CarPlay Unlock เปลี่ยนจอเดิมๆ ให้กลายเป็นระบบ Full Android ใช้งานได้ทุกแอปบนจอรถยนต์ จอ Android ตรงรุ่น อัปเกรดจอเดิมให้รองรับ YouTube Google Maps Spotify และอีกมากมาย ใช้ได้กับทั้ง Benz BMW Porsche กล้องติดรถยนต์จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง Mio และ Thinkware ทั้งกล้องหน้า หลัง และกล้องกระจกมองหลัง กล้องรอบคัน กล้องถอยหลัง เพิ่มความปลอดภัยด้วยภาพคมชัด พร้อมจอแสดงผล จอเพดานตรงรุ่นสำหรับ Alphard Vellfire Staria Denza ดี ไนน์ รองรับ Android Wi-Fi และระบบทัชสกรีน กล้องติดหมวกกันน็อก รุ่นยอดนิยม Mio Miwu เอ็ม พี สามสิบ GPS เหมาะสำหรับสายบิ๊กไบค์และไรเดอร์มืออาชีพ และยังมีสินค้าและบริการอื่น ๆ อีกมากมายจาก HMSTHAILAND